รายวันบันเทิงคิวและเดียนะคะช่วงสุดท้ายนี้จะบอกว่าเรามีอีกหนึ่งความสนุกสนานของทางช่องวัน
ครับ
31 เตรียมมอบให้กับคุณผู้ชมนั่นก็คือรายการใหม่ร้องล่าเนื้อค่ะ
โอ้โห
เป็นการแข่งขันสุดฮาที่จะทำให้คุณเนี่ยสนุกไปกับเนื้อเพลง ผ่าน 16 ศิลปินคู่หูแถวหน้าของเมืองไทยด้วยนะคะ
อืม
เขาจะมาดวลไมค์ตามล่าหาเนื้อเพลงที่หายไปแล้วก็ร่วมลุ้นไปกับการวางเดิมพัน
ว้าว
มีวางเงินเดิมพันด้วยนะคุณแล้วก็พร้อมพิสูจน์ความสัมพันธ์ของคู่หูแต่ละทีมว่า
เฮ้อ
เอ้ยเราสนิทกันจริงหรือเปล่า
ใช่ใช่
แล้วก็ช่วงชิงความเป็นหนึ่งในนักร้องเนื้อเป๊ะทีมแรกของเมืองไทย
บางทีเถียงกันอาจจะแตกกันก็ได้
ใช่
ว่าง่ายๆมันก็คือการท้าความจำดีๆเนี่ยแหละโอ้บวกกับศักดิ์ศรีของความเป็นศิลปินครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยอยู่กับเนื้อเพลงเยอะเวลาขึ้นคอนเสิร์ตเพลงไหนดังเนี่ยก็ต้องร้องอยู่แล้วนะฮะถ้าร้องผิดขึ้นมานี่อายนะคุณ
ค่ะ ใช่ ก็เคยเหมือนกัน
เสียหน้านะ <laughs> จริงเหรอ
ใช่ จริง
นะอันนี้เนี่ยเป็นศิลปินระดับแถวหน้าของประเทศจริงๆการแข่งขันนี้มันต้องไม่ธรรมดาแน่นอนครับ
ค่ะ โอ้ยแล้วก็ก่อนที่เราจะได้ชมกันแบบเต็มๆนะคะ เทปแรกในวันเสาร์นี้เนี่ย วันนี้เดียมีผู้เข้าแข่งขันจากรายการนี้มาแนะนำก่อน1คู่
อ้าวใคร
ถึงดีกรีของพวกเขาว่าจะเป็นใครและความซีปึกเนี่ยจะช่วยพวกเขาได้หรือเปล่าไปดูเลยค่ะ
นี่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีของศิลปิน กับ 16 คู่ 32 คน ที่จะมาตามล่าเนื้อเพลงที่หายไปให้ถูกต้องทุกคำ เพื่อช่วงชิงเงินรางวัล 500,000 บาท กับรายการร้องล่าเนื้อที่จะออกอากาศเป็นตอนแรกในวันเสาร์ที่ 1 กรกฎาคม เวลา 20:15 วันนี้เราเลยจะมาแนะนำ1ใน 16 คู่ ที่เข้ามาร่วมชิงชัยในศึกแห่งศักดิ์ศรีครั้งนี้ คู่ของฮั่น อิสริยะและแกงส้มธนทัศน์ที่มีประสบการณ์การร้องเพลงมาแล้วมากมายหลายเวที ความซี้ของคู่นี้นั้นไม่ต้องพูดถึง เพราะพวกเขาเป็นพี่น้องต่างสายเลือดที่สนิทสนมกันมานานหลายปี
ตอนนี้ความซี้คุณนี่ยังปึกกันเหมือนตอนสมัยที่อยู่บ้านเดอะสตาร์ไหมฮะ
ปึกแน่นอนครับผม แน่นปึก ใช่ครับผม แน่นปัก แน่นไปหมดเลย
ส่วนลีลาของทั้งคู่ก็เด็ดจนทำเอาสาวแท้สาวเทียมต่างกรี๊ดกร๊าดกันทั่วบ้านทั่วเมือง จากประสบการณ์และทักษะในด้านต่างๆของฮั่นและแกงส้มทำให้คู่นี้ได้คะแนนความแม่นเนื้อไป 4 คะแนน คะแนนลีลาความพริ้วไหวได้ไป 5 คะแนน คะแนนประสบการณ์ 3 คะแนน และสุดท้ายคะแนนความซี้ได้ไป 5 คะแนนเต็มทำให้ผลรวมคะแนนความสามารถในการมาร้องล่าเนื้อในครั้งนี้ของคู่ซี้พี่น้องฮั่นแกงส้มมีทั้งหมด 17 คะแนนจาก 20 คะแนนเต็ม
จะไปก็ทำด้วยกันนะทำอะไรก็ยอมนะขอรับรองไม่ขัดใจ อะไรวะ
ร่วมพิสูจน์ความแม่นหรือมั่วของพวกเขาได้ทุกวันเสาร์ 20:15 น.ในรายการร้องล่าเนื้อ
ไม่เข้าใจ เธอนั่นแหละที่บอกวันนั้นว่าฉันนั้นไม่ใช่
โอ้
เป๊ะอ่ะน่ารักจัง
งานนี้เดี๋ยวได้รู้กันครับว่าแม่นหรือมั่ว เฮ้ยแต่ผมว่าคู่นี้มีลุ้นเพราะว่าโหฮั่นเขาก็สายแดนซ์ไงคุณ
ทำไมอ่ะ ไม่ละเขาซีกันคุณ
ใช่เขาซีกันแล้วอ๋อเขาใช่เขาซีกันไม่ใช่โดมเหรอ แก้
หมายถึงว่า Kangsom กับฮั่นซี
มโดมซีกัน อ๋อโอเคโอเค
ซีกันน่ะที่ไม่ใช่กันเดอะสตาร์
อ๋อโอเคโอเคโอเคเฮ้ยแต่ Kangsom นี่เขาก็เก่งพอเขานั่งแท่นโปรดิวเซอร์แต่งเพลงเองเขาต้องรู้เรื่องเพลงเยอะผมว่าคู่นี้มีลุ้น้
โอ ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคุณบอกมีลุ้นเราต้องร่วมลุ้นไปกับหนุ่ม
ครับ
Kangsom แล้วก็ฮั่นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเขาจะสามารถจำเนื้อเพลงแล้วก็ผ่านเข้าไปคว้าเงินรางวัล 500,000 บาทได้หรือเปล่ากับร้องล่าเนื้อนี่ออกอากาศตอนแรกวันเสาร์ที่1กรกฎาคมนี้แล้วนะคะเสาร์นี้แล้วค่ะ 20:15 น.ทางช่องวัน 31 ค่ะ
ใช่